สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็น EP 7 แล้วนะคะเพื่อนๆ สถานการณ์ตอนนี้ ก็ยังวิกฤตอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ยังวิกฤตน้ำขึ้นเมื่อคืน น้ำขึ้นเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีฝน แล้วก็หลายๆหน่วยงานก็เริ่มเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องที่ อยู่ในที่ลุ่มนะคะ ตายาย ที่ออกจากบ้านไม่ค่อยจะสะดวกนะคะเพื่อนๆก็มีการช่วยเหลือกัน เวลาใครออกไปรับกับข้าวกับปลาก็เอาเข้ามาแบ่งกันนะคะ อันนี้คือสถานการณ์จริงๆของวันที่25 สิงหานะคะเพื่อนๆก็น้ำก็ยังไม่ได้ลดลงนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ลดลงนะคะ หนักขึ้นกว่าเดิมรอบๆนอกบางพื้นที่ก็มีลดลงบ้าง บางพื้นที่ก็ขึ้นสูง เพราะว่ามันเป็นแอ่งกระทะนะคะเพื่อนๆน่าจะประมาณนี้โซนนี้ก็ใกล้ๆกับ คลองน้ำแม่น้ำสายใหญ่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศของพี่ๆน้องๆตอนนี้ก็มีเรือ บางบ้านนะคะเฉพาะบางบ้านนะคะเพื่อนๆมีเรือแจวเรือเล็กนะคะ มีอะไรก็ช่วยๆกันไปนะคะ นอกเหนือจากหน่วยงาน หลายๆหน่วยงานที่มาช่วย แล้วก็ท่อพญานาคจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเพื่อนก็ มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยหลายรู้สึกว่าจะหลายตัวอยู่นะคะเห็นลูกบอกว่าหลายตัวอยู่นะคะเพื่อนๆมาช่วย อันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงๆนะคะเพื่อนๆสถานการณ์จริงๆ ให้ดูในรอบๆหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆยายจ๋าไม่ได้ให้ลูกออกไปข้างนอก เพราะว่า เราไม่ชินกับถนนหนทางที่เราไม่เห็นนะเพื่อนๆบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งกับบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งทางบ้านนะคะ ทางฝั่งบ้านนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นทางฝั่งบ้านนะคะเพื่อนๆน้ำก็ยัง ไม่ลดนะคะเพื่อนๆก็ดูคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกอีก ก็คงสถานการณ์อาจจะ ลดลงอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมเนาะค่ะเพื่อนๆก็ยายจ๋าก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆหลายๆหน่วยงานหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมนะคะ